เมื่อเราทำบุญอุทิศไปแล้ว ผู้คนที่เขาล่วงลับไปแล้วจะได้รับหรือไม่ เป็นปัญหาที่เราสงสัยกันมานาน ไม่ว่ารุ่นไหนก็ต่อรุ่นไหน มันขึ้นอยู่กับว่า หลังจากที่เขาละจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย เขาไปอุบัติบังเกิดอยู่ในภพไหนภูมิไหน บางภพสามารถที่จะอนุโมทนาบุญได้ แต่บางภพไม่สามารถที่จะอนุโมทนาบุญได้ ขึ้นอยู่กับภพ เช่น ไปเกิดเป็นสัตว์นรก ถูกจองจำ ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวเสมือนหนึ่งนักโทษอุกฉกรรจ์ ไม่มีทางที่ผู้คุมหรือว่านายนิรยาบาล เขาจะปลดปล่อยออกมา เหมือนกับผู้คุมนักโทษ เขาก็ไม่ปล่อยนักโทษอุกฉกรรจ์พวกนี้ออกมา มองดูโลกภายนอกได้เลย อีกประการหนึ่ง พวกที่มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ไม่สามารถที่จะอนุโมทนาบุญได้ ก็เนื่องจากว่าเขามาเกิดในอัตภาพใหม่ ไม่ว่าจะเกิดเป็นอัตภาพของสัตว์เดรัจฉาน หรือเกิดเป็นมนุษย์ก็ตาม เขาย่อมที่จะไม่รู้นะ เพราะว่าถึงเราจะทำบุญแค่ไหนอะไรยังไงก็ตาม แต่เขาไม่รู้ เพราะว่าเขาได้มาเกิดแล้วในอัตภาพใหม่แล้วนะ เขาก็ย่อมที่จะไม่รู้ นอกจากว่าบุคคลคนนั้นหรือว่าสัตว์ประเภทนั้นมีเซนส์ ภาษาเราเรียกว่า sixth sense ที่จะสามารถมีสื่อปฏิสัมพันธ์ให้เขาได้ล่วงรู้นะ มีการดลจิตดลใจให้เขาได้ล่วงรู้ว่ามีผู้ทำบุญให้ อย่างนี้เป็นต้น และอีกประเภทหนึ่งก็คือพวกที่เป็นสัมภเวสี สัมภเวสีเนี่ยเขาจะเป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่ล่องลอยแล้วก็มืด เขาหาที่ไปไม่เจอ รอบตัวเขาเนี่ยมันจะมืดไปหมดเลย ไม่มีแสงสว่าง เขาไปไหนไม่ถูก ก็เหมือนกับในคืนเดือนมืด แล้วเราไม่มีแสงไฟเลย การที่เราจะเดินทางไปที่ไหนสักแห่งมันเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นเขาจะไม่รู้เลยว่าทิศเหนือทิศใต้ทิศออกทิศตะวันตก บ้านนั้นเรือนนี้ที่โน่นที่นี่ที่ไหน เขาจะไม่รู้เลยนะ เหมือนกัน บุญที่อุทิศไปให้สัมภเวสีเขาก็ไม่ได้รับรู้นะ เพราะว่าดวงจิตดวงวิญญาณของเขาเนี่ย พวกสัมภเวสีเนี่ยเขาจริงๆเขายังไม่ถึงที่ตายแต่เขาตายก่อน คืออายุของเขาเนี่ยเขายังมีอายุที่จะเป็นมนุษย์ แต่เขาเกิดอุบัติเหตุตายปัจจุบันทันด่วนเนี่ย พวกนี้เขาต้องเป็นสัมภเวสีซะก่อน พวกนี้ก็เลยจะต้องอยู่ในอัตภาพนั้น คืออัตภาพของสัมภเวสีไปจนถึงหมดวาระอายุของความเป็นมนุษย์นะ จึงจะมีโอกาสได้มาเสวยผลบุญที่เขาอุทิศให้ ส่วน ประเภทที่สามารถอนุโมทนาบุญได้ก็คือเหล่าเปรตทั้งหลาย เหล่าเปรตทั้งหลายเนี่ยก็คือสามารถที่จะอนุโมทนาได้ไม่ใช่เฉพาะทุกพวกนะแม้แต่เปรตเองก็ยังมีบางจำพวก ที่สามารถอนุโมทนาได้บางประเภท ที่เขา ไม่ได้สามารถที่จะรับรู้ด้วยเรื่องของบุญเหล่านี้และ มันไม่ใช่อาหารของเขาเขาก็ ไม่สามารถที่จะ ได้รับบุญเหล่านี้ ทีนี้ถามว่า ถ้าหากบุญที่ทำไปทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย ทำไปทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันจะไปตกที่ไหนก็ในเมื่อเขาไม่ได้รับแล้วมันจะไปที่ไหนก็เสมือนเราส่งพัสดุไปรษณีย์ ก็เมื่อไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง พัสดุเหล่านั้นก็ย่อมที่จะตกมาสู่ บุคคลผู้เป็นเจ้าของ พัสดุเจ้าของผู้ส่งนั่นเอง ก็คือตกมาถึงเรานั่นเอง แม้ประหนึ่ง ถ้าหากว่าเขาได้รับเขาก็ย่อมที่จะยินดีอนุโมทนาและขอบคุณเราที่เป็นผู้ส่งบุญไปให้เขาด้วย นะเขาก็ย่อมที่จะอำนวยอวยพรให้เราด้วยเช่นกัน